โอเคนะผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ คลิปนี้นะครับจะมาแจกโปรเน็ตฟรีนะครับ TrueMove นะครับ 2023 เนาะเป็น ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่จะมาอัปเดตแล้วก็มาแจกให้กับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้เนาะ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกนะครับ แล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับหรือว่ากดไลค์คลิปนี้นะครับก็ฝากกดให้ผมด้วยเนาะโอเคถ้ากดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นดอกจัน878นะครับแล้วก็ดอกจัน3สี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ต1กิกนะครับแล้วก็ใช้ได้1วันเนาะประมาณ24ชั่วโมงเลยนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับก่อนที่จะไปดูตัวที่2นะครับตัวนี้นะครับผมก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนเนาะไม่ควรมีเงินในซิมนะครับถ้าเกิดใครที่มีเงินในซิมนะครับไม่ควรทำตามเด็ดขาดเนาะเพราะงั้นนะครับใครที่อยากจะทำนะครับตัวนี้ก็ไม่ควรมีเงินในซิมเด็ดขาดเนาะตัวนี้ก็ถ้าเกิดเข้าใจตรงกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวที่2กันเลยนะครับ ตัวที่2นะครับก็จะเป็นดอกจัน935นะครับแล้วก็ดอกจัน99เนาะสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ต2กิกนะครับใช้งานได้30วันเนาะก็คือ1เดือนนั่นแหละเนาะเน็ตตัวนี้นะครับใช้งานได้1เดือนเนาะก็สามารถที่จะนำไปดู YouTube นะครับฟังเพลงเล่นเกมก็ได้นะครับเพราะว่าความแรงค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับเพราะงั้นนะครับใครที่ได้ตัวนี้ก็ยินดีด้วยเนาะถ้าเกิดใครที่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นดอกจัน878นะครับแล้วก็ดอกจัน0191นะครับแล้วก็สี่เหลี่ยมเนาะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ต320 MB นะครับใช้งานได้1วันเนาะถ้าเกิดเราใช้หมดในวันนั้นนะครับก็หมดเลยเนาะก็คือเป็นเน็ตจำกัดนะครับตรงนี้เนาะ ในส่วน2ตัวแรกที่ผมแจกไปเนี่ยเป็นเน็ตไม่จำกัดความเร็วเนาะเพราะงั้นเนี่ยเน็ตไม่อั้นนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะเล่นได้เรื่อยๆเลยเนาะแต่ตัวนี้นะครับจะใช้ได้แค่320 MB นะถ้าเกิดใช้งานหมดเนี่ยก็คือหมดเลยเนาะก็ใครที่ได้ตัวนี้ก็ โชคดีเหมือนกันเนาะเพราะว่าก็เน้นใช้งานเป็นหลักนะครับเน็ตที่ผมมาแจกเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นดอกจัน135นะครับแล้วก็ ดอกจัน8เนาะสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ต2กิกนะครับใช้งานได้30วันเนาะก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับก็คือ1เดือนเลยนะถ้าเกิดใครที่ได้ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะนำไป ดู YouTube นะครับหรือว่าฟังเพลงเล่นเกมก็ได้นะเพราะว่าความเร็วไม่ได้จำกัดเลยนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะเล่นได้ สบายๆเลยเนาะสำหรับใครที่ได้ก็ยินดีด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะครับก็คือดอกจัน935นะครับแล้วก็ดอกจัน35เนาะสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็กดโทรไปนะครับที่เบอร์ใดที่เราคิดว่าไม่มีเงินเนาะตัวนี้ก็ลองสมัครดูนะครับเป็นเน็ต2กิกนะครับใช้งานได้1เดือนเนาะก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สมัครไม่ได้เลยนะครับในส่วนของโปรเน็ตที่ผมบอกไปก่อนหน้าเนาะเพื่อนๆอาจจะติดโปรเน็ตก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะยกเลิกนะครับโดยกด คือดอกจัน 190 นะครับแล้วก็สี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะไปยกเลิกโปรเน็ตก่อนหน้านี้ได้ หรือว่าถ้าเกิดใครที่คิดว่าสมัครไม่ได้นะครับโทรศัพท์อาจจะติดโปรอะไรหรือเปล่านะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะไปยกเลิกได้เช่นกันเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับเหลืออีก2ตัวสุดท้ายที่ผมอยากจะมาแจกกับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้เนาะตัวนี้นะครับก็จะเป็นดอกจัน 935 นะครับแล้วก็ดอกจัน 39 สี่เหลี่ยมเนาะ ตัวนี้นะครับจะใช้งานได้ก็คือ30วันเนาะความเร็วอยู่ที่2กิกนะครับก็สามารถนำไปเล่นเกมได้สบายๆเลยนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับถ้าเกิดใครที่ไม่ได้อีกนะครับตัวนี้ผมก็แนะนำให้รอในคลิปหน้าเนาะก็คือดอกจัน777นะครับแล้วก็ดอกจัน780นะสี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้นะครับเป็นเน็ต1กิกนะครับใช้งานได้7วันเนาะก็สามารถที่จะใช้งานได้นะเพราะว่าเป็นเน็ตไม่อั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้ลดสปีดลดความเร็วเลยเนาะก็คือสามารถที่จะใช้ได้ไม่อั้นเลยนะครับ ก็ใครได้ตัวไหนนะครับก็ยินดีด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เนี่ยก็รอในคลิปหน้านะเพราะว่าผมก็มาอัปเดตใหม่อยู่แล้วนะครับสำหรับเน็ตฟรีต่างๆเนาะที่มาใหม่นะครับตอนนี้ใครที่ไม่อยากพลาดเนี่ยก็แนะนำให้กดติดตามไว้เนาะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับเจอกัน